สวัสดีครับพบกับเอ็มช่อง Sansuk89 นะครับผม นะครับวันนี้ผมจะพามาส่องเหรียญเสมาเลื่อนฐานะเฮงตลอดนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นั่นเองนะครับ ผมจะพามาดูกล่องก่อนนะครับนี่ฮะลักษณะของกล่องนะฮะ ด้วยลายกระหนกนะฮะจะสวยงามนะครับแล้วก็ ด้านบนก็จะเขียนเสมาเลื่อนฐานะเฮงตลอดนะฮะด้านล่างรองลงมาก็จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์นะฮะ ล่างเหรียญก็จะเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ สร้างในปี 2563 เรามาดูด้านหลังนี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดูพระด้านในกันดีกว่านะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงลมหน้ากากเงินนะครับ ลงยาจีวร หนึ่งลังจะมีอยู่3เหรียญนะครับสร้างอยู่ที่ 1,399 เหรียญนะครับนี่ฮะสวยงามมากครับ ด้านหลังก็จะเป็นเสมาพัดยศนั่นเองนะฮะ เดี๋ยว ผมจะขึ้นรายละเอียดนะฮะในเรื่องของความคมชัดของใบหน้านะครับ แล้วก็ เล็บมือเล็บเท้าเนี่ยครับคมชัดมากนะครับแววตานะฮะ อันนี้คือเหรียญแท้นะครับ จะลงยา2สีนะฮะเป็นสีแดงอยู่ด้านบนนะฮะรอบข้างก็จะเป็นลงยาสีขาวเรามาดูขอบข้างกันดีกว่า นี่ฮะ เห็นอย่างได้ชัดนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะฮะ ทองแดงลมนะฮะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นตอกโค้ดภาษาจีนนะฮะที่แปลว่าเฮงนั่นเองนะครับนะฮะด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะพิมพ์ว่าเลื่อนฐานะเฮงตลอดนะครับ ด้านข้างก็จะเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ พุทธศักราช 2563 นะครับ ด้านหลังนะครับเหรียญนี้ครับคมชัดมากนะครับในเรื่องของ ความสวยงามนะครับความคมของตัวหนังสือไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือนะครับเป็นตัวไก่เป็นเสมาแบบนี้ฮะคมชัดมากนะครับ นะโดยเฉพาะตัวไก่นะฮะผมชอบมาก ชัดแจ๋วเลยนะฮะ ตั้งแต่ปาก นะฮะปากไก่นะฮะจนหางไก่นะฮะคมชัดนะฮะ แล้วก็ลักษณะของเหรียญแท้นะครับก็เป็นเส้นๆขีดๆนะฮะหลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะฮะว่า ความคมชัดของแต่ละ แบบเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเป็นด้านหน้า เรามาดูกัน ความแวววาวนะครับ ผมชอบเหรียญนี้นะครับเพราะว่าเหรียญนี้เด่นที่ หน้ากากเงินนะครับ แล้วก็ตัดกับ ทองแดงรมดำนั่นเองนะฮะ สวยมากนะครับเหรียญนี้ นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับช่องSansuk89ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ